ชอทเด็ดจากเมื่อวานนี้นักตบสาวไทยแชมป์วอลเลย์หญิงแห่งเอเชีย สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับวันนี้มาดูกันว่าชอทเด็ดกีฬาไทยชอทเด็ด 2 คืออะไร หากในสเปนมีบาร์เซโลนาตอนนี้ก็เริ่มมีคนแซวแล้วว่าบุรีรัมย์นั้นก็คือบุรีโลนาบุรีรัมย์ยอดทีมของไทยเล่นอย่างสวยงามและแข็งแกร่งแถมซุปตานักเตะรวมไปถึงสตาฟโค้ชก็มาจากสเปนทั้งนั้นผลงานช็อตเด็ดในปีนี้ก็คือบุรีรัมย์นั้นสามารถเข้าถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกชิงแชมป์สโมสรแห่งเอเชีย AFC Champions League ซึ่งเป็นถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็เปรียบเหมือนกับ UEFA Champions League ของทวีปเอเชียเลยทีเดียวครับผลงานที่สุดยอดนี้ทำให้บุรีรัมย์ถูกยกให้เป็น1ใน 10 ทีมที่ดีที่สุดของเอเชีย ส่วนในไทยลีกนั้นบุรีรัมย์นำโด่งเป็นจ่าฝูงนะฮะบอลไทยลีกเนี่ยปีหนึ่งแข่งกัน34 นัดตอนนี้เนี่ยแข่งไปแล้ว27 เหลืออีกเพียง 7 นัดหากบุรีรัมย์ชนะอีกเพียง 4 เสมออีก 1 แพ้อีก 2 ก็แชมป์เลยครับซึ่งผมเชื่อว่าคุณเนวินเนี่ยคงไม่มีทางผ่อนคันเร่งแน่นอนเพราะทีมนี้ลงทุกนัดต้องชนะต้อง 3 แต้มทุกนัด
เคลียร์ไหม
ส่วนในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยรายการที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย FA ครับบุรีรัมย์ก็เพิ่งตีตั๋วเข้ารอบชิงเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันนะครับโดย 2 ครั้งก่อนหน้านี้ก็เป็นการคว้าแชมป์ซะด้วย วอลเลย์บอลหญิงแชมป์แห่งเอเชียไปแล้วบุรีรัมย์ว่าที่แชมป์ไทยลีกและ1ใน 10 ทีมที่ดีที่สุดของเอเชียไปแล้วอันดับ 1 จะเป็นใครจันทร์หน้า 16:45 น.ชอทเด็ดกีฬาแชมป์
จัดไป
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 จัดไปโอเค